เลิกงานแล้วนะคะ ตำแตงใส่กุ้งแล้วก็ใส่ อะไรอะหอยแมงภู่นะคะ นี่ตัวใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้นเลย น้ำลายแตก เหนื่อยมากวันนี้นะคะ อยากได้อะไรแบบเผ็ดๆแซ่บๆ เหนื่อย <laughs> กว่าจะได้กินนะคะ ล้างหน้าล้างตามาก็คือแบบนี่เลย ได้ น่องไก่ด้วยนะคะทำไมในกล้องมันดำดำน่องไก่ แต่ก็ได้ละค่ะทุกคน เลิกงานมาเหนื่อยแบบนี้นะคะ ขออะไรแบบเผ็ดๆแซ่บๆ หายเหนื่อย เหนื่อยกับงานนี้พอทนนะทุกคน แต่เหนื่อยกับคนนี่ไม่ไหว จวดจ้าด ช่อเคย มี คนแถวบ้านช่อนะคะ เขาเคย พูดลับหลัง แต่ก็ช่อได้ยินพอดีนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแผลที่มันอยู่ในใจ มันก็เลยอยู่ในใจช่อไม่ใช่แผลหรอก จะเป็นแผลได้ยังไงเนาะ <laughs> เราไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้นนะคะ แต่คำพูดของเขาอะ ตอนที่ช่อน่ะมีแฟนฝรั่งใหม่ๆนะคะ เอาแฟนปิดเสียง ตอนที่ช่อน่ะมีแฟน คบกับแฟนใหม่ๆนะคะ แฟนฝรั่งเนาะ ก็จะมีคนที่แบบว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย คนเห็นด้วยก็คือแบบเออมึงจะได้เลี้ยงพ่อแม่ พ่อแม่มึงจะได้สบายสักทีอะไรเงี้ย ส่วนคนไม่เห็นด้วยเขาก็จะแบบพูดยังไงก็ได้ให้เราเจ็บปวดอะนะคะ แล้วทีเนี้ยมีอยู่ครั้งนึงเหมือนว่าเราไปเล่นบ้านเพื่อน แล้วทีเนี้ยคนที่เขาพูดอะมันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกค่ะทุกคนก็คนในหมู่บ้านนั่นแหละ เขาก็บอกว่า ต่อให้กูไม่มีเงินยังไง กูก็จะไม่ไปหยิบยืมเงินของมันหรอก เงินที่ขายกีให้ฝรั่งอ่ะ มันเป็นเงินที่โสโครก โสมม สกปรกอะไรประมาณนี้นะ ภาษาเขมร ภาษาเขมรบ้านช่อก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ประมาณថា បើថាអញខ្សត់អញក៏មិនទៅកចៃស្តាងវាស្តាងលក់កនួយឲ្យប្រាំងประมาณนี้นะคะแบบលក់កនួយប្រាំងจะเอจะอาบอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ทุกคนเข้าใจหรือเปล่า แต่ก็อยากจะนั่นแหละค่ะ ก็คือภาษาเขมรมันจะเป็นคำที่แบบว่า แรงนิดนึงนะคะ เวลาเขาพูดเขาจะพูดแบบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งช่อก็ได้ยินนะคะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ แล้วก็10ตาเห็นไม่เท่าหูได้ยินเองนะคะ ทุกคนมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะช่อก็แบบโอเคช่อก็ไม่ว่าอะไรเขานะคะ เพราะว่าอะไรทุกคน คนที่ว่าก็เป็นพี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละค่ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ น้องของทางพ่อ น้องทางพ่อนะคะ มาว่า แล้ววันนี้นะคะ ล่าสุดวันนี้ หลานเข้าโรงพยาบาล ไม่มีตังค์ก็เลยมาหาแม่ช่อ พอมาหาแม่ช่อแม่ช่อก็เลยโทรมาหาช่อ ซึ่งอ่ะเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะทุกเดือนนะช่อจะส่งให้แม่เดือนละ20,000นะคะ ถามว่า20,000เยอะไหม20,000สำหรับคนบ้านนอกอ่ะเยอะนะคะ แต่ว่าช่อคิดว่าคือเราอ่ะมีกำลังนะคะช่อมีกำลังที่จะเลี้ยงแม่ที่แบบว่าเราส่งให้เรามีกำลังที่ส่งให้แกเดือนละเท่านี้ก็ไม่เป็นไรไม่ขัดสนเราไม่เดือดร้อนเราก็ส่งให้แม่ได้ เขาก็มาขอยืมหยิบยืมกับแม่นะคะ แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าแม่น่ะเป็นคนไม่แม่จะไม่กล้าตัดสินใจเรื่องที่จะแบบว่ามีคนมาขอหยิบยืมเงินนะคะ หลักหมื่น ถ้าเกิน5,000เนี่ยแม่ช่อจะต้องโทรหาช่อก่อนว่าช่อโอเคไหมนะคะ แล้วทีนี้ช่อก็เลยถามว่าเออมันใครที่จะมาเอาแล้วสาเหตุที่มาเอาคืออะไรนะคะ นางก็บอกช่อก็เลยบอกว่าช่อไม่ให้นะคะ เพราะว่าเงินช่อนะมันเป็นเงินที่โสโครกมันเป็นเงินที่สกปรกนะคะ มันเป็นเงินที่คือช่อใช้คำพูดที่เขาเคยพูดนะกลับไปหาเขานะคะ แล้วทีนี้แม่ช่อก็เลยบอกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ซึ่งช่อก็ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังนะคะ แต่ว่าช่อจำได้ว่าคนเนี้ยเขาเคยมาเขาเคยพูดอย่างนี้แล้วช่อจำได้มันเหมือนตราประทับอยู่ในใจเรานะคะ ว่าเออถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะ คนเราอ่ะถ้ามันยังไม่ตายจากโลกเนี้ย คุณต้องมีวันใดวันหนึ่งที่คุณล้ม แล้วคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ แล้ววันนั้นก็มาถึงนะคะ ทุกคน วันนั้นก็มาถึงก็คือวันนี้ช่อบอกว่าช่อไม่ให้นะคะ เพราะว่าเงินช่อน่ะเป็นเงินสกปรกอย่างที่เขาเคยพูดไว้นะคะ เงินช่อน่ะเป็นเงินสกปรกเขาบอกว่าต่อให้เขาตายยังไงเขาก็จะไม่มาเอาเงินช่อไม่มาหยิบยืมเงินช่อนะคะ ช่อเลยบอกแม่ว่าช่อไม่ให้นะคะพอแม่บอกว่าพอแม่บอกทางนู้นว่าไม่ให้แม่ก็เลยมาถามช่อว่าเป็นอะไรช่อก็เลยเล่าให้แกฟังนะคะแกบอกว่าทำไมไม่บอกแม่อะช่อบอกว่าไม่รู้จะบอกทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องไร้สาระนะคะ และอีกอย่างก็คือบอกไปก็คือคนเครือข่ายเดียวกันอ่ะ เครือญาติเดียวกันนะคะคำพูดเหมือนมีดสองคมนะคะ ใครที่แบบว่า คือคิดให้มากก่อนที่จะพูดนะคะ คิดให้มาก พูดน้อย พูดน้อยเสียน้อย พูดเยอะเสียเยอะนะคะ แล้วแถวแถวบ้านนอกเราก็คือแบบเหมือนมนุษย์ป้าข้างบ้านนะคะ ไม่ต้องมีกล้องวงจรปิดนะคะ มีมนุษย์ป้าคือจบ <laughs> อร่อยจัง เหนื่อย เหนื่อยใจ ช่อไม่เอาเลยค่ะ ถึงจะบอกว่ากูเป็น ถึงจะมาพูดว่า กูเป็นลูก เอ้ย กูเป็นน้องของพ่อมึงนะ ก็ไม่สนใจค่ะ เพราะว่าตอนที่ช่อเดือดร้อน ตอนที่ครอบครัวแบบ ไม่มียาพารากิน หรือว่าตอนที่ครอบครัวช่อไม่มีข้าวที่จะกรอกหม้อน่ะ ช่อไม่เห็นมีใครมาสนใจครอบครัวช่อเลยนะคะ ช่อก็เลยแบบไม่เอาใครเลยนะคะ ญาติทางแม่ ไอ้ญาติทาง พ่อหรือว่าใครก็แล้วแต่ช่อจะไม่เอานะคะ ถามว่าสนใจไหมสนใจแต่ถามว่าเอาช่วยเหลือไหมไม่ช่วยเหลือนะคะ ช่อจะเอาแต่คนที่ออกมาจากประตูเดียวกับช่อก็คือคนที่แม่ช่อคลอดออกมาแค่นั้นนะคะทุกคนที่เหลือก็คือ ช่อไม่สนใจนะคะสะบัดบ๊อบใส่เลยนะคะ เจ็บนะคำพูดที่ออกมาจากคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นญาตินะคะ มันจะเจ็บมากๆเลย พูดแล้วก็จุก <laughs> พูดแล้วก็จุกอ่ะ เออเงินที่ได้จากการ ขายกี่ ขายตัวพูดง่ายๆคือขายตัวให้กับผู้ชายเนี่ย เป็นเงินโสโครกเป็นเงินสกปรกนะคะ เขาไม่ได้ไปฆ่าใครอ่ะเขาทำมาหากินอ่ะเขาเอาในสิ่งที่เขามีน่ะ ไปเลี้ยงครอบครัวน่ะ คุณจะมาดูถูกอะไรเขาขนาดนั้นคะ เออ จริง ๆ นะทุกคนพอช่อคิดถึงคำพูดที่เขาเคยพูดมาหลายปีก่อนน่ะ แล้วพอมาวันเนี้ย ที่เขามาขอความช่วยเหลือนะมันทำให้เราแบบว่า ตัดแบบไม่มีเยื่อใยเลยค่ะ ถึงคุณจะเป็น น้องสาวหรือว่าพี่น้องสาวหรือว่าน้องชายของพ่ออ่ะ เราก็ไม่เอาค่ะทุกคน ใครเคยเจอเหมือนช่อมั่ง <laughs> ใครเจอเหมือนช่อมั่งคะ หายไปนานเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานส้มตำก่อน มันจะคลายเครื่องแล้วเนี่ย พูดนานเกิน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ใครที่มีประสบการณ์คล้ายๆช่อมาเล่ากันฟังบ้างเด้อ ไม่ต้องไปสนใจค่ะทุกคน ทุกวันนี้เงินไม่ได้เดินไอชีวิตไม่ได้เดินด้วยคำนินทาค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตมันหมุนด้วย เงินค่ะทุกคน ไปละ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ